อยากจะขอแนวทางว่าทีนี้นอกจากคำว่าจิตที่ลงตัวแล้วคำว่าชีวิตที่ลงตัวเนี่ยท่านพระเดชพระคุณมีมีข้อแนะนำยังไงบ้างควรจะเน้นที่การฝึกจิตหรือว่าควรจะฝึกปฏิบัติอย่างไรครับ
ก็แน่แล้วว่าชีวิตมันจะลงตัวได้จิตมันต้องลงตัว ใช่ไหมถ้าจิตมันยังลงตัวไม่ได้ชีวิตมันจะลงตัวไงอะ แต่ทีนี้ว่าจิตมันจะลงตัวได้ก็ต้องปัญญาช่วยให้มันลงตัวนะ ถ้าปัญญาไม่พอมันลงตัวไม่ได้นะเพราะปัญญามันเป็นตัวปรับตัวแก้ตัวทำให้หลุดพ้นเป็นอิสระใช่ไหม เช่นความรู้เท่าทันอะไรต่างวางใจได้ถูกมันต้องมาจากปัญญา นั่นจริงๆให้ฝึกความมีปัญญารู้เท่าทันอะไรต่างๆเหล่านี้เอาละแต่ทีนี้ว่า อะไรเราอยู่ในโลกในขณะที่ เรายังมีจิตไม่ถึงกับลงตัวปัญญาเรายังไม่พอเนี่ยเราก็ฝึกสิครับ ก็ถือเป็นการฝึกไง ก็เราตั้งจิตวางจิตเป็นการฝึกซะ เราก็จะได้รู้สึกว่าไม่ถูกกดถูกบีบ เพราะว่าถ้าเราไม่วางจิตให้ถูก เราก็กระทบกระทั่ง เราก็เป็นฝ่ายรับ เดี๋ยวก็เจอนั่นเอาอีกแล้วมันเอาเราอีกแล้วเนี่ยเราแย่จริงเจอโน่นเจอนี่ เราก็ต้องแย่ต้อง ตั้งไอ้ความรู้สึกว่าเราถูกกระทำอยู่เรื่อย นี่ถ้าเราตั้งจิตไว้เป็นว่าเราจะฝึกตนเนี่ย เราก็เริ่มก็เท่ากับมีความพร้อมที่จะเจอกับสิ่งที่กระทบกระทั่งทันทีเลย เท่ากับจิตมันพร้อมแหละ จะฝึกปั๊บเออมาฝึกได้มันก็ต้องเจอสิ่งกระทบสิใช่ไหม ฝึกจิตนี่เราก็ต้องหาสิ่งมาฝึกเราเราจะได้ฝึกได้ยังไงก็ต้องเจอมัน พอเจอมันเราก็นึกได้ทันทีว่าเราจะ ได้แหละ แทนที่จะถูกกระทำเราก็เริ่มเป็นผู้กระทำการที่เราเป็นผู้กระทำเนี่ย เท่ากับเราได้เปรียบขึ้นมาทันทีส่วนหนึ่งแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งจิตไปก่อนว่าเราจะฝึกตัวเราก็กลายเป็นไม่เป็นผู้ตั้งรับถูกกระทำแต่เราคอยหาสิ่งที่เราจะทำเราเจอแล้วก็ตั้งจิตได้ถูกมันก็ได้ไปส่วนหนึ่ง เรียกว่าท่าทีของจิตมันดีแล้วก็สุขภาพจิตก็ดีด้วย นี่ก็อยู่ที่ตอนฝึกนั่นแหละว่า เราจะมีความชำนาญในการจัดการกับมันเช่นมีโยนิโสมนสิการแค่ไหนตั้งใจฝึกก็คือวางท่าทีของจิตไว้ถูก และทีนี้พอเจอจริงจะฝึกก็ต้องมีโยนิโสมนสิการเป็นตัวสำคัญ แต่โยนิโสมนสิการมันทำงานไปกับสติ โยนิโสมนสิการนี่มันหล่อเลี้ยงสติให้อยู่เอง ถ้าใครยังเดินโยนิโสมนสิการอยู่สติจะอยู่ สติมันต้องมาถูกเรียกร้องให้ทำงานเอง นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าธรรมะเขาเรียกร้องกันเอง เมื่อตัวหนึ่งมาและไอ้ตัวอื่นก็ต้องมาด้วย เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วเขามาเขาเอง เราก็ใช้โยนิโสมนสิการเนี่ยให้ดี นั้นเราจึงได้ฝึกกันว่าให้รู้จักมองสิ่งทั้งหลายในแบบของโยนิโสมนสิการแบบต่างๆ ถ้าเราคอยมองไว้บ่อยๆ ต่อไปมันก็มีความชำนาญ จิตเราตั้งรับไว้ถูกแล้วนี่เราก็เป็นผู้กระทำต่อสิ่งทั้งหลายเวลาเราใช้โยนิโสมนสิการเนี่ยเราเป็นผู้กระทำนะ ถูกไหมเราไม่ใช่เป็นผู้ถูกกระทำแล้ว ทีนี้เวลาเราทุกข์เราจิตบีบคั้นเพราะเราถูกกระทำจิตไม่มีทางไปไม่มีทางเดินก็อัดอั้นบีบคั้นก็ทุกข์สิ อันนี้จิตมันจะหายทุกข์ก็คือมันมีทางไปอ่ะ จิตมันไม่อัดอั้นไม่ถูกกดดันมันมีทางไปมันก็หายทุกข์ มันเดินหน้าไปได้มันเป็นอิสระ ทีนี้อะไรมันจะช่วยให้หายอัดอั้นติดขัดคับข้องก็คือปัญญา เครื่องมือปัญญาก็ตัวปัจจัยสำคัญก็โยนิโสมนสิการพอโยนิโสมนสิการมันทำงานกระบวนการสติปัญญาสัมปชัญญะมันมากันใหญ่เลย ก็ไปได้เดินหน้าไปจิตมันก็ไม่อั้นจิตไม่อั้นมันก็ไม่ต้องมาทุกข์อยู่ ก็ไปได้อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งพอจะเห็นไหมฮะ แล้วแล้วเนี่ยถึงแม้จะยังไม่ได้ลงตัวโดยแท้นะคล้ายๆว่ามันมีทางเดินไปมันก็ปรับได้สิ แต่อย่างนี้ไม่ใช่ลงตัวแท้ก็คือปรับได้ หมายความว่าปัญญาของเราที่มาช่วยปรับจิตให้เข้ากับสิ่งต่างๆไปได้ เพราะมันปรับได้ เหมือนกับเราปรับตัวได้มันก็เหมือนลงตัวนั่นแหละ มันก็ไปเข้ามาไปเรื่อย สำคัญอย่าไปติดขัดอัดอั้น ทุกข์ก็คือบีบคั้นติดขัดอัดอั้นคับข้อง ก็ไปไม่ได้อ้างท่านฐานิสโลมีเลย
ผมแทรกนิดนึงคือสติที่จะเกิดขึ้นโดยที่มีโยนิโสมนสิการเหมือนเป็นอาหารหล่อเลี้ยงตรงนี้นะครับ หมายความว่าสตินี้จะเกิดตอนที่ เรากำลังคิดพิจารณาใช้โยนิโสมนสิการหรือว่าเราคิดพิจารณาแล้วแล้วเห็นเป้าหมายแล้วแล้วเรากำลังการกระทำตอนนั้นเนี่ย จะเต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะคือ คือไม่ทราบว่าตัวตัวสตินี้จะเกิดตรงไหนว่าตอนคิดหรือว่าตอนที่กระทำแล้วต่อจากตรงนี้นะครับ
มันไปด้วยกันเลยเพราะว่าไอ้เจ้าโยนิโสมนสิการมันเรียกร้องสติ เพราะว่าสติคืออะไรล่ะไอ้สติก็คือว่าเป็นตัวดึงจิตไว้กับอารมณ์ ทีนี้ โยนิโสมนสิการมันทำงานได้ มันก็คำนึงพิจารณามองสิ่งนั้นๆอยู่ มันจะมองได้ไงล่ะมันก็ต้องจิตต้องอยู่กับสิ่งนั้น จิตมันก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันจะมองจะพิจารณาอะไรเงี้ย สติมันก็ต้องอยู่สิสติมันจะไปไหนไม่มีสติจิตมันก็มองสิ่งนั้นไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็มาเองอ่ะคือมันคลอไปด้วยกันหมดเพราะว่ากระบวนการทำงานของจิตนี่มันเป็นธรรมชาติ องค์ประกอบต่างๆมันต้องพร้อมไม่งั้นมันไม่ทำงานอ่ะ มันก็รถจะวิ่งมันก็ต้องมีล้อมีอะไรต่ออะไรทุกอย่างที่มัน มาช่วยให้เดินวิ่งไปได้นะ มีแต่ล้อไม่มีเพลามันก็หลุดสิ ล้อมันหมุนไปมันไม่มีเพลา ไม่มีอะไรยึดก็ ไอ้ล้อมันก็วิ่งจริงแต่มันไม่ไม่วิ่งอยู่กับรถ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันทุกอย่างมัน เป็นเป็นองค์ประกอบอยู่ในกระบวนการเดียวกัน คือชีวิตของเรา นั้นในอภิธรรมเวลาศึกษาลึกท่านจึงบอกว่าเวลาองค์ธรรมนี้อยู่นะไอ้องค์ธรรมอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะอยู่ด้วย ถ้าองค์ธรรมอันนี้มีอยู่แล้วไอ้เจ้าตัวนั้นเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือการศึกษาแยกแยะวิเคราะห์ว่ากระบวนการทำงานของจิตเป็นยังไง พอจะเห็นไหมสติมาของมันไปเรื่อยๆเลย ตอนนั้นสติทำงาน คือมันก็ทำงานของมันไปตามธรรมชาตินั่นเอง เราก็เพียงแต่วิเคราะห์ว่า อ๋อไอ้ตัวไหนเป็นสติไอ้ตัวไหนเป็นอะไร ก็คือไอ้ตัวที่มันตรึง หรือจับหรือดึง จิตของเราไว้กับสิ่งนั้น สิ่งที่เรากำลังมองกำลังพิจารณากำลังนึกถึงหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นสิ่งนั้นแหละสิ่งนั้นก็เรียกว่าอารมณ์นะ สิ่งที่จิตเรา มองนึกถึงพิจารณาอะไรอยู่เนี่ยคำนึงอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์ ทีนี้จิตจะไปอยู่กับสิ่งนี้ได้ก็คือสติมันดึงไว้ให้มันอยู่ด้วยกันที่เคยเปรียบเทียบแล้วไงเหมือนกับว่าไอ้เจ้าวัวพยศ จับมาแล้วก็มันก็จะวิ่งเข้าป่าไปเรื่อย เราก็เลยฝึกโดยเอาเชือกมามัด ผูกไอ้เจ้าวัวนี้ไว้กับหลัก หลักก็คืออารมณ์หรือสิ่งที่ เราต้องการ เช่นอารมณ์กรรมฐานที่ลมหายใจเนี่ยเป็นเหมือนกับหลักหรือเสา แล้วก็ไอ้จิตของเราก็เหมือนกับวัว ไอ้วัวพยศก็จะวิ่งออกไปเรื่อยไม่ยอมอยู่กับเสากับหลัก ก็ทำไงก็เอาเชือกมาผูกไว้ เชือกมาผูกก็คอยดึงให้มันอยู่กับหลัก อาการที่คอยดึงไว้ คอย จับ คอยลากเข้ามาอยู่กับหลักเนี่ยนะ ไอ้นี่คือสติ พอเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ตัวที่ดึงไว้กับหลักไม่ให้ไปเนี่ย พอจะไปก็ดึงปุ๊บกลับเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาต่อไปพอมันชำนาญจิตมันอยู่ ทีนี้ไม่ต้องมีเชือกดึงแหละ อยู่เลยยกอยู่กับหลัก ไม่ต้องมีเชือกดึงเชือกไม่ต้องทำงานดึง ตอนนี้จิตอยู่ อยู่กับหลักเลย อยู่กับอารมณ์นั้นฉันอยู่กับลมหายใจโดยไม่ต้องมัวคอยดึงกันอีก ตอนนี้สติก็เหมือนกับ ไม่ต้องมีภาระแหละ ก็เป็นสมาธิไป ตอนที่เป็นสมาธินั้นสติอยู่ตลอดมันคลออยู่ แต่ว่ามันไม่มีบทบาทเด่นแหละ ตอนที่ยังไม่ได้สมาธิเนี่ยเจ้าสติทำงานหนักเลยดึงแล้วดึงอีกพอมันอยู่ตัวก็จิตก็อยู่กับหลัก อยู่กับอารมณ์นั้น สนิทไปเลยสติก็คลออยู่เฉยๆจนเหมือนกับเหมือนกับไม่ได้ทำงาน พอจะเห็นไหม แต่อาสงสัยอะไรไม่รู้ตอบตรงคำถามหรือเปล่าเออ
ตรงครับ
ตรงนะ
อยากอยากจะถามต่ออีกนิดหนึ่งเรื่องที่ สติสติสัมปชัญญะนี่บอกว่าก็จะเป็นอาหารต่อไป ให้กับ ให้ให้กับอินทรีย์สังวรนะแล้วก็อินทรีย์สังวรก็จะเป็นอาหารต่อไป
อ่า
ให้กับ
อ่า
สุจริตสามกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็จะเป็นอาหารต่อไปให้สติปัฏฐานสี่
อ่า
โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็จนถึงวิมุตติเลยตรงนี้
อ่า
แล้วทีนี้ เอ่อไม่ไม่ทราบจะถามยาวไปหรือเปล่าว่า แล้วช่วงระหว่างที่เหมือนกับว่าสติสัมปชัญญะครบสมบูรณ์แล้วจะไปเป็นอินทรีย์สังวร ตรงตรงเนี้ยครับคือคือยังยังไม่ได้ยังไม่เห็นภาพในตรงจุดนี้ครับว่า
อ่าก็อินทรียสังวรคืออะไรแล้วก็คือความสำรวมอินทรีย์ ก็คำว่าสำรวมก็คือว่า ทำให้อินทรีย์มันอยู่ กับ ภาวะที่เป็นกุศลได้ โดยที่ว่าไม่เที่ยว วุ่นวาย ไปกับอารมณ์ที่มาล่อเร้า นะให้เกิดความลุ่มหลงเป็นต้น ทีนี้ว่า ไอ้ตัวที่จะมาทำให้อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย ไม่วุ่นวายถูกล่อหลอกไปได้ ก็คืออะไรก็คือสติ สติมัน มันมากับสัมปชัญญะที่มีความรู้ปัญญา ก็เราเรียนมาแล้วเนี่ยไอ้สติเนี่ยมันมีมันเป็นตัวจับไว้กับหลัก หลักนั้นเรารู้แล้ว เรารู้ว่าไอ้นี่เป็นกุศลไอ้นั่นเป็นอกุศลนั่นไม่ดีแล้วการปฏิบัติของเรามุ่งหมายอะไรเรารู้จุดหมายรู้หมดแล้ว เราเนี่ยรู้อยู่แล้วปัญญาเรารู้อยู่แล้วไอ้สติมันก็เอาไอ้พวกนั้นแหละมาเป็นหลัก เวลาเราไปทำงานอะไรไปดำเนินชีวิตเนี่ย เราก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเห็นโน่นดูนี่ที สติมันก็ต้องมา ช่วย การใช้อินทรีย์ของเราคือตาหู ไม่ให้ถูกล่อถูกหลอกออกไปจากหลัก ใช่ไหมอ่าสติมันก็เอ้าเธอนะ หลักของเรามีอย่างนี้รู้อยู่แล้วเนี่ยมันจับไว้เนี่ย ไอ้นี่มันจะออกไป ถูกโลภะโทสะ โมหะกามฉันทะหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม อารมณ์นี้มันล่อเรานี่ใช่ไหมมันเป็นตัวกระตุ้นจะล่อออกไป สติมันเขาก็คอยดึงไว้สิอ่าชั่วโมงแหละ สติมันก็ดึงไว้เรียกอีกอย่างก็คือเตือนไว้นะเหมือนนายประตู นายประตูมันก็เตือนไว้ อย่าให้เขว นะไม่ให้เขวไปก็คือว่า ให้การใช้อินทรีย์ของเราเนี่ย ไม่ ถูกล่อเล้า ให้ออกไปเกิดโลภะโทสะโมหะ แต่ให้อยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล จะว่าให้เกิดปัญญาให้รู้เข้าใจอะไรต่างๆซึ่งมันจะไปพร้อมกับความรู้ที่เรียกว่าสัมปชัญญะ มันก็เป็นตัวที่ เหมือนกันในแง่หนึ่งก็เหมือนกับกำกับเราไว้ไม่ให้ ออกนอกลู่นอกทาง ท่านจึงเรียกว่าเหมือนหางเสือไงเหมือนกับเรือแล่นไปเนี่ยนะหางเสือมันก็กำกับไว้ไม่ให้เรือออกนอกทิศนอกทาง สติจึงมีคำอุปมาหลายอย่างเป็นเหมือนเชือกดึงเป็นเหมือนหางเสือบ้างเป็นเหมือนนายประตูบ้างนะถ้าเป็นนายประตูก็ตรวจคนเข้าออก อ่ามันก็อินทรีย์ของเราเหมือนกันอารมณ์ที่มันจะล่อเล้าให้เขวออกไป ทางโลภะโทสะโมหะไอ้เจ้าสติมันรู้เนี่ยมันไอ้เจ้านี่ มันจะผิดหลักไม่ถูกหลักและมันก็กันไม่ให้เอารับอารมณ์นี้เข้ามา เหมือนนายประตู เรารู้หลักอยู่แล้วว่าคนอย่างไหนจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าสติมันก็เหมือนนายประตูกัน แล้วก็ตรวจไว้ โดยสัมปชัญญะก็มาทำงานให้เวลาจะตรวจจะพิจารณาแต่สติเป็นตัวมันก็จับไว้ดึงไว้กั้นไว้ยั้งไว้ เออไอ้เจ้าตัวนี้ อย่าเพิ่งไปนะว่างั้น ไอ้สติมันก็กั้นไว้ก่อนใช่ไหมไอ้สัมปชัญญะมันเป็นปัญญามันรู้มันตรวจได้อีกใช่ไหมมันก็ทำงานคู่กันไป เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอินทรียสังวรมันทำงานได้ก็เพราะไอ้เจ้าสตินี่แหละ ไม่ใช่ทำงานได้มีอินทรียสังวรได้สำเร็จก็เพราะว่าสติมาทำงานถ้าไม่มีสติทำงานก็จบ เพราะว่าอารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละตัวร้ายแหละใช่ไหมก็คือชีวิตของเราเนี่ยวันๆก็อยู่ด้วย อารมณ์สิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย และไอ้เจ้าพวกนี้แหละที่มันจะล่อเราไปทางไหน จะเป็นกุศลหรืออกุศลใช่ไหม จะโลภะโทสะโมหะ ก็เลยว่าอินทรียสังวรก็เป็นข้อปฏิบัติที่จะมากันไม่ให้ อารมณ์ล่อเล้าภายนอกมาชักจูงให้เราไปในทางแดนอกุศล ทีนี้อินทรียสังวรจะดำเนินไปได้ก็ต้องอาศัยสติเนี่ย นะเอานะ อานิมนต์สงสัยอะไร
พอพูดถึงเรื่องอินทรียสังวรครับ
ครับ
ก็เลยมีคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในโลกภายนอกนิดหนึ่งว่า
ครับ
ถ้าอย่างเราฝึกปฏิบัติเนี่ยในเรื่องควบคุมอินทรียสังวรควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่รับเข้ามาเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยมันมันมีผลต่อมนุษยสัมพันธ์ที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในโลกภายนอก
ครับ ครับ
เอ่อมันมีผลบางทีรู้สึกมีผลทำให้เราดูเหมือนเป็นคนยึดยึดในหลักการอันนี้มากๆอย่างเช่นว่าไม่รู้ไม่รู้จักผ่อนปลนเลย
อ๋อ
บางทีในการสังสรรค์ก็ตามเลี้ยงลูกน้องหรือเพื่อนฝูงบางทีมันดึงเราไปทางนั้นบ้างก็เลยอยากจะถามให้ว่าคุณว่าจุดที่เหมาะพอเหมาะพอดีเนี่ยเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์กับ
อ๋อ
อินทรียสังวรเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนมีข้อแนะนำไหมครับ
ไม่เป็นไรในกรณีนี้อินทรียสังวรมันเป็นเพียงช่วยให้เราไม่หลงละเลงไป คือเรารู้คือเราต้องอยู่ด้วยปัญญารู้เท่าทันนี่มันมีสัมปชัญญะด้วย มันสติมันมากับสัมปชัญญะเรารู้ว่าเวลานี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหน และเราก็ต้องดูว่าในเรื่องนี้ขอบเขตความพอดีแค่ไหน เราตระหนักไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ นึกว่าเราอาจจะมีปัญหากับเรื่องนี้ได้เราก็อาจจะเตรียมใจไว้บ้างโดยใช้ปัญญาพิจารณา ให้เห็นว่าเออในเรื่องนี้เช่นความสนุกสนานในเรื่องนี้เนี่ย ขอบเขตของความ พอดีที่จะไม่เกินเลยไปเนี่ย ไม่เลยเถิดเนี่ยแค่ไหน พอเรากำหนดได้แล้วเราก็จะได้เอาสติมา สติมันก็จะมาคุมเองอินทรียสังวรก็มาในขนาดนั้นไง เข้าใจไหมฮะเราตั้งเกณฑ์ไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเราก็ไปเอ๊ะเราจะทำไงดีเราก็สมาธิไม่มีแล้วก็ยุ่งสิใช่ไหมฮะ ก็เรียกว่าเราตระหนักไว้ก่อนแล้วว่าแค่ไหนมันพอดีแค่ไหนมันเลยเถิด มันกลับมาช่วยทำให้เราไม่เลยเถิด ไม่งั้นเราก็อาจจะเลยเถิดเกินไป นี่แหละครับอินทรียสังวรมาช่วยทีนี้กันมันมันมองสองด้าน ไอ้การที่เราไม่แสดงออกเลยเถิดนั้นเป็นด้านหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ท่านมุ่งในแง่ฝึกตน ก็คือว่า ก็เพื่อตัวเรานี่แหละ จะได้ไม่ลุ่มหลงจะไม่เสียหายจะไม่ได้ออกนอกลู่นอกทาง นี่ถ้าเรามีหลักการอะไรของเราไว้แล้วเราก็ อาศัยสติไปทำงานในตอนอินทรียสังวรเนี่ย ก็คือว่าเมื่อเราเข้าไปในกิจกรรมนั้นเนี่ยเราจะต้องได้รับอารมณ์อะไรต่างๆล่อเล้าชักจูงอะไรต่างๆมั่ง เราก็จะไม่หลงเตลิดเพลิดไปตามนั้น ไม่ใช่เพียงการแสดงออกเท่านั้นนะแต่ว่าที่รับเข้ามาเนี่ย จะไม่มาเป็นตัวอิทธิพลทำให้เราเนี่ย ลุ่มหลง อะไรต่างๆไปด้วย อันนี้ส่วนนี้ที่สำคัญคือไม่ให้มันมาเป็นตัว ชักจูงเราให้เสีย แต่ให้เราได้ประโยชน์เมื่อเราเข้าไปอยู่ในนั้น เราก็ตระหนักนอกจากจุดมุ่งหมายไม่เกินไม่เลยแล้ว นะเรายังมีว่าเออ กิจกรรมนี้ มีเป็นการสังสรรค์มนุษยสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็อาจจะทำให้เป็นส่วนประกอบเป็นปัจจัยในการอยู่ร่วมกันที่ดีแต่ถ้าคนไม่รู้จัก มีความสัมพันธ์ที่ดีในการสนุกสนานดีไม่ดีก็ไปทะเลาะวิวาทหรืออะไรกันด้วยซ้ำเสียหาย อันนั้นจุดหมายที่แท้มันอยู่ที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราสนุกสนานกันเนี่ย หนึ่งเราก็ไม่ใช่มัวไปหลงละเลง สองเราต้องให้ กิจกรรมเนี่ยเป็นเครื่องส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต้องตั้งจิตเมตตา เป็นต้น ในแง่ต่อผู้อื่นเราก็ตั้งจิตเมตตาไปเลย เราปรารถนาดีต่อทุกคนอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้นะ แล้วเราก็จะคุมไอ้สติมันจะบอกหมดเลย เมื่อเราตั้งหลักไปงี้แล้ว นี่คือเราเตรียมหลักให้สติ ไอ้สติไม่ใช่อยู่เฉยๆมัน จะคว้าได้หมดนะมันต้องมีหลักให้อยู่แล้วนะ ท่านจึงเรียกว่ามีคติให้เพื่อสติจับ ถ้าคนยังไม่มี อะไรให้ท่านก็เอาหาคติไปสักอันหนึ่งสติมันจะได้เอาคตินี้ไว้จับ ทำไมเขาจึงบอกว่าเออ ถ้าจะโกรธแล้วให้นับสิบก่อนนะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นับสิบนี่เป็นตัวอย่างของคติ มันเป็นการตั้งหลักให้เพื่อให้สติมันมีที่จับ พอมันเกิดเรื่องจริงๆขึ้นมาใช่ไหม ไอ้นั่นมันด่าเราแล้ว เราจะโกรธแล้ว สติมันก็ต้องหาที่จับทีนี้เนี่ยถ้ามันเคว้งคว้างมันมาหาที่จับยากมันก็เลยไม่ค่อยได้ผล ทีนี้ไอ้สตินี่มันได้คติไว้ก่อนแหละมันจำไว้เลยนะ สตินี้แปลสองอย่างหนึ่ง จำสิ่งที่ควรจำได้ไม่หลงลืม สองก็ ดึงจิตไว้ได้กับสิ่งที่ควรจะเป็นหลักของจิต ที่ได้ประโยชน์ที่จะเกี่ยวข้อง ทีนี้ว่าหลักนี้เราได้ไปแล้ว เออก่อนจะโกรธ นับสิบก่อนนะเหมือนกันนะ พอไปเกิดเรื่องขึ้นมาสติมันก็ได้หลักปั๊บจับได้เลยใช่ไหมไม่ต้องมัวหาที่จับเลยจับปุ๊บมันก็เอามาใช้เลย ฉะนั้น ก็เลยว่า เรามีการสอนภาษิตหรืออะไรกันเป็นคติเนี่ยเพื่อจะช่วยสติ พอมีคติปั๊บไอ้สติก็มีที่จับ เข้าใจนะฮะ ทีนี้ว่าเวลาเราจะเข้าสู่กิจกรรมเราก็พิจารณาไว้ก่อน แบบสบายๆเออ กิจกรรมนี้นะเพื่อความสนุกสนานร่าเริง ต้องทำให้พอดีให้เกิดคุณประโยชน์อย่าให้เกิดโทษ ทั้งตัวเราและผู้อื่น ตัวเราก็จะไปหมัวหลงละเริง แล้วก็เลยเถิด หนึ่งก็ไม่หลงละเริงทำให้เสียหายในจิตใจของเราออกนอกลู่นอกทางสองก็ไม่เตลิดแสดงออกเกินไป แล้วก็ในแง่ผู้อื่นกิจกรรมนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้คนมีความมิตรไมตรีกันยิ่งขึ้น เออต้องให้ได้นะจุดมุ่งหมายเหล่านี้ เพราะนั้นเวลาเราเข้าสู่การปฏิบัติในนั้นเนี่ยไอ้สติมันก็จะจับเอาหลักเหล่านี้ไว้ ซึ่งเป็นความมุ่งหมายในตัวใช่ไหมว่าเออ หนึ่งเราไม่เตลิดไปไม่ถูกล่อเราชักจูงเสียหาย สองเราไม่แสดงอาการเลยเถิดเกินขอบเขตที่พอดี สามเราช่วยหมู่คณะด้วยว่าไม่ให้เสียหาย ให้อยู่ในความเป็นมิตรไมตรีเป็นเครื่องส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี มีอย่างเราไปสนุกสนานเพื่อสัมพันธ์ที่ดีกลับไปทะเลาะกันซะนี่เลยกลายเป็นศัตรูกันไปหรือทะเลาะวิวาทเกิดเรื่องเข้าคุกไปก็มีใช่ไหมแทนที่จะเป็นอย่างนั้นมันผิดแล้ว ไอ้สติของเราเนี่ยมาช่วยคนอื่นได้ด้วย ช่วยทั้งตัวเองช่วยผู้อื่นแล้วก็คอยคุมไว้ให้มันอยู่ในขอบเขต เลยนอกจากเตือนตัวเองเนี่ยเตือนผู้อื่นได้ด้วยอีกนะแล้วแต่เหตุการณ์ก็ดีหมดเลย พอเห็นไหม เอานะใช้ได้ นี่แหละอินทรียสังวรก็มีประโยชน์ อ้าวมีอะไรนะ ไม่มีแล้วนะ